สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ Prado95 นะครับ แต่ง Flex Dream นะครับ ว่าทำไปถึงไหนแล้วทำอะไรไปบ้างแล้ว หลังจาก EP 1 ที่แล้วนะครับ ที่ผมส่งไปทำสีนะครับ เก็บสีที่ถอดโป่งข้างออกนะครับ แล้วก็ไปอุดแล้วก็เก็บสีมานะครับ ก็ข้างหน้าก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ไฟนะครับ ใส่เป็นไฟกลมนะครับ กันชน ใส่เป็นตัวไม่มีโป่งนะครับ กันชนหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ พาไปชมข้างหลังนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นกันชนตัว standard นะครับ สีดำไม่มีโป่ง แล้วก็เก็บสีดำมานะครับ บางชิ้น ก็หลังจากนี้ก็จะเหลืออะไรบ้างก็จะมีไฟนะครับ ไฟท้ายนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น LED นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้านะครับ จะเปลี่ยนเป็นมุมส้มนะครับ ส่วนล้อก็จะเปลี่ยนนะครับ จะใส่หน้าแคบนะครับ ล้อที่คิดไว้ก็น่าจะเป็นล้อดีนนะครับ สเปคก็ 16x7 นะครับ ออฟบวกสัก 15 หรือ 25 ก็จะน่าจะได้ทรงที่ต้องการนะครับ ก็ได้เต็นท์หลังคามานะครับ ก็คืออันนี้ติดตั้งไว้ชั่วคราวนะครับ ยังไม่ได้ไปยึดถาวรนะฮะ ก็เดี๋ยวจะดำเนินการทำสีแล้วก็ยึดถาวรอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ รายละเอียดที่ต้องเก็บก็เหลืออีกไม่เยอะ สีผมน่าจะใช้สีนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งถ้ามันใส่ล้อแล้วมันไม่ถูกใจหรืออะไรอาจจะต้องทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ก็รถพร้อมใช้งานครับคันนี้ เครื่องเบนซินนะครับ V6 3,400 cc นะครับ 5VZ แอร์เย็นนะครับ กระจกใส ก็เดี๋ยวใส่ของเติมของเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกขั้นตอนเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ อัปเดตทำการเสนอขายให้เพื่อนๆพี่ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ EP นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมานำเสนอประมาณนี้ รอติดตามชม EP หน้านะครับผมนำเสนอขายก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีรถมานำเสนอ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับผม Sirawit Channel ครับ